การทิ้งความทรมานการทิ้งความเจ็บปวด การทิ้งทุกโรคไว้บนโลกนี้ เอ๋ว่าพร้อมแล้ว
อืม อู้
ไม่เอาแล้วได้ไหมกับความทรมานถ้ามันไม่หายขาดได้เนี่ย พอแล้วอ่ะ
เคยได้ยินที่เขาพูดใช่ไหมว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เอคิดว่าเป็น SLE รักษาไม่หายแน่นอนว่าฉันจะต้องตายวันตายพรุ่ง เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนไงครับแล้วหมอคิดว่ามันจะสงบได้ ยาวนานไหมครับ ของเอนะครับ
หมอก็บอกว่ามันเป็นโรคที่ไม่รู้สาเหตุ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถรักษาหาย
อืม
อันนี้คู่กันของ SLE แล้วเอกก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่า20กว่าปีที่อยู่กับมันเนี่ย โคตรทรมาน
เออ
ทรมานมาก
มันมากันมากมายอันนี้
ค่ะทรมานมากแล้วเอ๋เชื่อมันรักษาไม่หาย แล้วเอ๋คิดว่า องค์ประกอบอื่นรอบข้างเอ๋มันโอเคละมันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ชีวิตคนคนนึงเกิดมาแล้วได้ทำ ค่ะมีบ้านให้ลูกได้ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกมันโอเคแล้วแล้วลูกก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วเราก็มีความสุขในระดับหนึ่ง เราพอไหมกับการที่ต้องทรมาน จะถามว่า SLE มันจะหายเมื่อไหร่ เอเชื่อว่าเอไม่มีคำถามนี้ให้หมอแล้วแล้วไม่สามารถถามใครได้แล้วแค่บอกว่า พร้อมแล้วที่เขากับเอควรจบกัน คือ
เขาคือ SLE
SLE กับเอคือ
อืม อืม
จบกันอันจบของเอกับโลกทั้งหลายเนี่ยก็คือการจากไป การทิ้งความทรมานการทิ้งความเจ็บปวด การทิ้งทุกโรคไว้บนโลกนี้ เอว่าพร้อมแล้ว
อืม อู้ แต่เท่าที่ดูเอ๋ร่าเริงดูแล้วนั่งคุยกันได้เป็นชั่วโมงแบบเนี้ยก็เป็นเหมือนว่าก็ยังเป็นคนที่ สดใสอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าข้างในจะรู้สึกยังไงแน่นอนว่าเอ๋จะเป็นผู้ที่รู้ดีกว่าเราอยู่แล้ว ก็ขอให้ แข็งแรง เนาะอโรคยาปรมาลาภานะฮะ สู้กันมาได้ขนาดนี้ตั้งแต่ปี 40 นะครับ 26 ปีเข้าไปแล้วไม่งั้นโอ้โหมันใช่ไหมฮะ
<laughs> อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วค่ะคุณอาอิ่มแล้วกับ มีความสุขพอแล้วกับอายุ49จะ50เนี่ย พอแล้วสมบูรณ์แล้วสัมผัสทุกอย่างแล้วมัน ไม่เอาแล้วได้ไหมกับความทรมานถ้ามันไม่หายขาดได้เนี่ย พอแล้วอ่ะ ทุกวันนี้พยายามสร้างกำลังใจตัวเองไม่อยากให้คนรอบข้างแบบว่า
อืม
เห็นเอแล้วหน้าบึ้งเห็นเอแล้วหน้าตาเขาห่วงใยเราด้วยความจริงใจแล้วมันเฮ้ยเราจะตายแล้วเหรอไม่อยากเห็นอยากยิ้มให้เยอะๆอยากหัวเราะเยอะๆแล้วก็บอกลากันด้วยความรักที่วันหนึ่งที่ไม่มีเราแล้วเขาจะคิดถึงเราได้รอยยิ้มที่สวยงามของเรา
เอเคยได้ยินที่เขาพูดใช่ไหมว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เอคิดว่าเป็น SLE รักษาไม่หายแน่นอนว่าฉันจะต้องตายวันตายพรุ่ง เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนไง
ความไม่แน่นอนเป็นเรื่องที่แน่นอนที่สุด
แบบ แน่นอนที่สุด เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ฉะนั้นเอ๋คิดว่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดว่ามันจะยังไงมัน อะไรก็เกิดขึ้นได้
<laughs>
มันอาจจะสงบไป 20 ปีก็เกิดขึ้นได้ เพราะมันไม่แน่นอนเอ๋อัจฉราทองเทพครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ